มาที่คอก
อันนี้เต๋อคุ้นเคยดี
มาที่คอกที่ขาโหดครับรอยคีนครับลูกลูกของเขาคือลูกของลูกสาวรุ่งเพชรนะครับเนี่ยผมมีตัวเดียวนี่ครับลูกรุ่งเพชร ชื่อชิปโป้ครับเนี่ยชิปโป้
ชิปโป้
อ่าน้องชิปโป้ครับลูกรุ่งเพชร
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราให้พี่ศักดิ์นะคะพาชมคอกแต่ละคอกนะคะซึ่งแต่ละคอกนี่จะมีชื่อเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคอกแตกต่างกันไปตามที่ไอดอลของพี่ศักดิ์ชอบมากนักฟุตบอลทีมโปรดของพี่เขาเลยนะคะอย่างคอกนี้คือเป็นคอกของใครคะเนี่ยอันนี้
ผมเป็นผมเป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมก็เลยใช้ชื่อคอกเป็นนักฟุตบอลที่ผมชอบ
เมโล
อ่า
คอกนี้เป็นเป็นพี่หมูครับ
ดี้
เวลูนี่ครับ
เวลูนี่
ครับเว
เมโล
สุด
ลูนี่
เป็นกองหน้าปะคะเว
ดี้
เป็นเป็นกองหน้าครับ
ลูนี่ นี่คุณแม่เป็นแฟนเชลซีนะคะแต่ก็พอผ่านกับแมนยูไปได้
<laughs> คอกนี้มีมีสองตัวครับมีควายเผือกสองตัวอายุ น่าจะประมาณสองสองปีครับยี่สิบสี่เดือน
โอ้
ยี่สิบสี่เดือน
อ๋อก็คือเป็น buddy ด้วยกันไป
ใช่เป็น buddy กันอาจุง
ชื่ออะไรกับชื่ออะไรคะพี่ศักดิ์ตัวนี้
อาจุงจุงตัวนี้มาหน่อยลูก
กี่กี่กี่ปีแล้วคะเนี่ยตัวนี้พี่ศักดิ์
ตัว ตัวนี้น้องจุงตัวนี้มาตัวเดียวมานี่ก่อนครับ ตัวนี้ชื่อชื่อโมจิครับ
โมจิเป็นชื่อขนมของชาวนครสวรรค์เลยนะคะ
วนเลยครับวนเลยวนเลยวนเลยอ่าเป็นโมจิครับจุงโมจิวนก่อน
โมจิ
โมจิกับนุ่นแวนด้าครับสาวแวนด้าครับ
แพนด้า
แวนด้า
แพนด้าอ๋อ
โบแวนด้าครับน้องโบครับน้องโบแวนด้าครับ
เอ๊ะหนูเห็นมีไอ้เชือกติดตรงตูดของเขาคือเป็น
อ๋อตอนนี้คือหมอเขาตั้งโปรแกรมไว้ครับ
เป็นปก
ตั้งโปรแกรมจะผสมเทียมครับ
อืมให้ระบุวันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ระบุวันได้ครับระบุระวันนับชั่วโมงได้ครับ
โอ้แต่ตัวเขากลมมากเลยเนาะถึงสองปียังคะพี่ศักดิ์
ตัวนี้ยี่สิบห้าเดือนครับเท่ากันครับฟันน้ำนม
โอ้สองปีสองปี
ตัวตัว
เพิ่งหลุด
ตัวตัวนี้เขาตรงเลยอะถ้าไม่สังเกตดีๆอะ
ฟันน้ำนมเพิ่งหลุด
เขาตรง
ป่ะ เดี๋ยวไปดูคอกต่อไป
ตามพี่ศักดิ์กันมาเลย อันนี้เป็นข้อของพอสโค
ครับกับลูกพี่ใหญ่ครับ
เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน
ครับนี่ครับ
เขา
ผ่านไปผ่านมาแวะมาครับ Station Buffalo Farm
เนี่ยสถานี
สถานีควาย
หรือว่าควายสีแดง
ครับ <laughs> คอก
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะคะข้อสีแดงคือเป็นสัญลักษณ์
คอกนี้ก็จะมีน้องมั่นแจ่ม
อื
แล้วก็ป้ามั่นแจ่มแล้วก็พี่มยุรา
ม
แล้วก็พี่ทาโร่ครับ แล้วก็มีเจ้าตัวน้อยครับนี่ เจ้าตัวน้อยครับขอดูเจ้าตัวน้อยนิดนึงครับเนี่ย
โอ
อ่าตัวนี้เป็นลูกของเพชรลำพูครับตัวผู้ครับตัวนี้เดือนกว่าครับ
้ โอ้
ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับน้องชายอยู่เผ่าปากาคยอ มัดจำไว้
อ๋อแม่แม่ฮ่องสอนเหรอคะ
ครับอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับตัวนี้อีกเก้าเดือน
แล้ว พี่แล้วทำไมเขาถึงมาสนใจควายของพี่ที่ซึ่งเขาอยู่ทางแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยเขาเห็นเขาเห็นยังไงอะคะพี่
ผมน้องเขาบอกว่าเขาดูตามเฟซดูตามอะไรแล้วทีนี้เขา
อ๋อ
มาเจอเราแล้วแกบอกว่าไปถามที่อื่นมีแต่ สองแสนสามแสนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาถามที่เราเราก็เลย ก็ตามต้นทุนที่แกมีแกให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นคือพูดง่ายๆคือแบ่งแกไปพัฒนา
ใช่เพราะว่าจากที่หนูทราบมาควายควายภาคเหนือจะตัวค่อนข้างเล็กหน่อยเหมือน
ใช่แกจะเอาไปคุมฝูง
ควายขึ้นภูเขา
แกอยากเอาไปคุมฝูงครับตัวนี้จะไปอยู่ที่ดอยเจ็ดล้าน
อื ม โห
ดอยเจ็ดล้านอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ขึ้นเขาไปอีกหลายลูก
ขึ้นเขาไปอีกครับเดี๋ยวเราไปดูคอกต่อไปครับ
อืม ไปค่ะพี่กัสแล้วพี่กัสมาแล้ว พี่กัสร้อนไหมลูก
ตอนนี้อยู่ที่คอกแลนกิ๊กครับ
โอ้โห
อยู่ที่คอกแลนกิ๊กครับตอนนี้จะมีสามตัวครับ อันนี้ แม่ลูกกันเลยนะครับเนี่ย
อืม
ก็มีอ่าพี่น้ำเพชรครับน้ำเพชรลูกหน่อยน้ำเพชร
น้ำเพชรน้ำเพชร
อ่าแม่น้ำเพชรครับ
เป็นลูกติดมาหรือว่าไงคะพี่ศักดิ์
อ่า อ่ามาผสมที่เราครับตัวเล็ก
อื
อ
ม
น้ำเพชร่น้ำน้ำเพชรท้องหรือเปล่าครับ
า น้ำเพชรเพิ่งผสมไป
โอ
น้ำเพชรผสมเบิ่ม้พันล้านครับผสมที่เราครับแต่ตัวนั้นติดมาจากจากพี่สาวครับพี่สาวให้มาจากเพชรบูรณ์ครับ
อืมแต่
ตามฝันฟาร์มครับ
แต่เขาแบบนี้นี่หายากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อันนี้สาวพลอยงามแล้วก็น้องเซนท่านครับ
ชื่อชื่อแต่ละชื่อนี่เหมือนนางงามเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยข้อนี้ สุดยอดมาก
อ้าวมาไฮไลท์ครับนี่เพิ่งคลอดครับอายุสามวันครับ
มาแล้วมาแล้ว
อายุสามวันครับพี่ก้าวของเราครับ
พ่อตัวนี้ตัวนี้
พี่ก้าว
อ่าพี่ก้าวซับครับพี่ก้าวซับเพิ่งเพิ่งให้กำเนิดลูกชายครับนั่นครับ
พี่ก้าวซับ
ถั่วน้อย
สูงมากครับ
ได้ข่าวว่าตัวนี้มีคนจับจองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่ศักดิ์
ขับจองเมื่อวานนี้ครับน้องเชนครับน้องเชนสระบุรีครับ
แบบว่า
มามาจองเมื่อวานมาจองที่หน้าคอกครับเมื่อวานนี้มาจองตอนที่น้องเต๋อกำลังเดินทางมาพอดีครับ
ไม่ธรรมดาแสดงว่าต้องมีของดีที่ไม่ธรรมดาน้องเชนเลยตัดสินใจ
อ่าสูงสูงยาวเลยครับสูงยาวตัวนี้
สามวันสูงยาว
เอาดูวนหน่อยพี่เล็กอ่าเป็นลูกของบิ๊กอุทัยครับเดี๋ยวมาชมใกล้ๆครับไปเลยครับพี่เล็กบนเลยครับ
แม่เขานี่ก็สายเพชรอุดรไหมคะพี่ศักดิ์
แม่เขาสายเพชรอุดรครับนี่ครับ
อืมโหดู
นี่นี่
นี่ครับนี่ครับ
รังนม มาแล้วนะคะเจ้า
มาแล้วครับ ไอ้ชิชาลิโต้ครับ
ชัก
ชาลิโต้
ชิชาลิโต้หรือถั่วน้อย
โอ้ชาลิโต้
ครับกองหน้าแมนยูครับ
หรือถั่วน้อย ไปแล้วไปแล้วนะคะตัวนี้มีคนจับจองเรียบร้อยแล้ว
ย้ายไปสู่สระบุรีครับ
<laughs> อุ้ยแต่เขาสูงมากเลยนะพี่ศักดิ์ ขาเขาสูงมาก
ใช่เขาสูงมากครับสูงมาก
สามวันเองอ่ะ
อายุสามวันครับ
โอ้มีคนจองแล้วอ่ะ
เรียบร้อยครับ
วางมัดจำเรียบร้อยแล้วด้วย อันนี้ก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งแต่ละที่นี่นี่เราจะก็จะมีชื่อแปะบอก
เอาละครับนี่มาที่คอกอิลิกคันโตน่าครับ
ซึ่งเป็นอีริคคันโตน่านี่ก็คืออายุค่อนข้างที่เยอะแล้วปลดระวางไปแล้ว
ผลระวางแต่เราเขาเขาก็ยังเขาก็ยังมีชื่อครับเพราะว่าเขาทำให้แมนยูโด่งดัง
อันนี้ก็คือเป็นควายเผือกอีกคู่หนึ่งพี่ศักดิ์ตัวนี้ได้มาไหนตัวใหญ่มากเลยตัวเนี้ยพี่
พวกนี้เอามาจากน้องชาญครับน้องชาญให้มาครับ
อ๋อชาญควายไทย
ชาญชาญควายไทยให้มาครับ
หนองยายดาปะคะ
ครับผมไม่เป็นไรลูกปล่อยมันนอนลูก
อืม อุ้ยอันนั้นลูกของเขา
ครับลูกของเขาครับนี่เกิดจากแก้วฟ้าครับ
โอ้
โอ้โห
ลูกแก้วฟ้าครับตัวผู้ครับตัวนี้ขายไปแล้วนะครับเนี่ย
มีคนเอาไปแล้วเหรอพี่
ตัวนี้จองครับคลอดได้ประมาณสักห้าชั่วโมงครับ
เขาเขามาจองถึงที่หรือว่าเขาจองทาง
โทรมาครับโทรมาเพราะว่าน้องชายที่อยู่ขอนแก่นครับ
วัด อืมจะไปแล้วเหรอคะเนี่ย
น้องชายเชื่อมั่นกับเราครับแกก็จอง
ตอนนี้เขากี่เดือนแล้วคะพี่
ตอนนี้ได้สองเดือนเมื่อวานนี้ครับ
โอ้
ครบสองเดือนพอดีครับดูเขาเขาใหญ่โตมากครับ
แข้งขาเขาก็ไม่ธรรมดานะพี่ใหญ่สี
แข้งขาก็มาดีครับราคามิตรภาพครับแบ่งปันกัน
เท่าไหร่พี่ศักดิ์
แสนกลางๆครับ <laughs> น้องเขาให้เองน้องเข้ามาให้มา
คุณแม่มาก็ถูกโฉลกกับตัวนี้เลยนะคะแต่ไม่ทันนะคะมีคนจองไปแล้วอ่ะ
ใช่ เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับ
โห
ครับ
เพราะว่าเล็งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเนี่ยสวยมากเลยอ่ะคุณแม่แม่
เดี๋ยวไปคอกต่อไปครับ
แม่เขาก็ตัวใหญ่เดี๋ยวตามเราก็ตามพี่ศักดิ์มาวันนี้พี่ศักดิ์ใจดีมากพาชมทุกคอกเลยนะคะทุกชื่อเลย
อ่าวันอ่า
ยัส
Yes
เรามาที่ข้อของยับสตัมครับตัวนี้ก็เป็นควายที่มาจากอุทัยทั้งคู่นะครับตัวสีดำนั่นมาจากอาจารย์
ตำ
อืม
คุณันให้มาครับ ตัวนี้ทับตะวันฉายครับ
ตะวันฉาย
ครับตัวสีดำทับตะวันฉาย
ติดยังคะพี่
ก็น่าจะผ่านรอบแล้วครับสองรอบครับ
อ๋อสองรอบแล้ว
ตัวนี้ก็ ผ่าน รอบสองรอบแล้วกลับไปหงขาวครับใช่ควายเผือกทับกับหงขาว
อืม
ทับกับหงขาวไว้
อุ้ยอย่างนี้ก็มีหลายสายพันธุ์มากเลยเนี่ยพี่ศักดิ์แต่ละแต่ละข้อเนี่ยค่ะ
สอง ก็คือเราคือเขามาให้เขาเลือกเลยว่าเขาจะชอบพ่อไหนอะไรยังไง
โอ้โห
คือให้ถูกใจเขา
ไม่ธรรมดา
อาบ่เป็นไร
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะอุ้ยแต่ไซส์มันก็เท่ากันเกือบหมดเลยนะพี่
ใช่ใช่พวกนี้จะเป็นไซส์แบบค่อนข้างที่จะจะเล็กหน่อยแล้วก็ราคาก็คือราคาก็จะเบาลงหน่อย
อืม
คือให้ชาวบ้านเข้ามาได้มีทั้งแบบว่าแหละมีตั้งไปตั้งแต่ราคาราคาล่างขึ้นบน
แต่ทางข้อของพี่ศักดิ์นี่คือจะเน้นให้ราคาชาวบ้านเป็นส่วนใหญ่
ใช่ใช่ให้เขาเปิดเองให้เขาว่าเองเขาสู้ได้เท่าไหร่เขามีเงินเท่าไหร่
อืม
จอยกันคุยกันให้เขาไปได้ให้เราไปได้เราก็ได้แค่ค่าเลี้ยงค่าทับไปพออยู่ได้
เนาะแล้ว เท่ากับว่าวินวินกันทั้งสองฝ่ายคือว่าพี่ศักดิ์ก็อยู่ได้แล้วก็คนผู้ซื้อก็อยู่ได้
ถูกต้อง ใช
เดี๋ยว่เราตามพี่ศักดิ์กันไป
อ้าว เรามาคอกกับตัวนี้เพิ่ง present ไป
โอ้
มาแต่คอกอ่าอารันสมิธนะครับ
โอ้โห
มีนากับมีนากับโอโม
ครับมีนากับโอโม่ที่เพิ่งออกไปถ่ายมา
ใช่แล้ว
นี่เราก็จะเล่ากันพอสมควรแล้วแต่จะพูดให้ฟังอีกนิดนึงคือมีนานี่ก็จะท้องไผ่ทอง
ใช่ อ่า โอโมก็
ก็รอผสม โอโม่ก็รอผสมนี่ครับผสมจะผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ครับ
ก็คือจะผสมไผ่ทองเหมือนกัน
ผสมไผ่ทองเหมือนกันครับพี่กับน้องครับ
ตัวนี้คือมีนาจะตัวใหญ่ใหญ่นะคะนี่
ตัว
ใช่ร้อยห้าสิบกว่าครับ
ดูการนอนดูการนอนของเขานี่
อ่ะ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 อันนั้นไม่ออกมาแล้วอ่ะที่มันเป็นแบบเมือกเมือกอ่ะ
ใช่
เขายังแต่เขายังไม่พร้อมไงลูก
ยังไม่พร้อมลูกเดี๋ยวรอรอรอถึงวันที่เพราะว่ามันจะตั้งโปรแกรม
จะจองจะจองจะจองก่อนเหรอเต๋ออันนี้เต๋อคุ้นเคยดี
มาที่คอก มาที่คอกที่ขาโหดครับรอยคีนครับ
โอ้รอยคีนโหดจริงๆพี่
ครับมาที่คอกของขาโหดครับ
ควายก็ค่อนข้างที่จะไม่นิ่งเหมือนกันตัวนี้
ตัวนี้มาจากคุณนันครับ
เอาคุณนันเหรอคะตัวนี้
ครับมาจากคุณนันเพราะว่าอ่าน้องสาวของเขาอยู่ที่พี่เอกครับลูกลูกของเขาคือลูกของลูกสาวลุงเพชรนะครับเนี่ยผมมีตัวเดียวนี่ครับลูกลุงเพชร ชื่อชิปโป้ครับเนี่ยชิปโป้
ชิปโป้
อ่าน้องชิปโป้ครับลูกลุงเพชรฝากติดตามด้วย
แล้วแต่ แต่ละชื่ออย่างเงี้ยพี่ศักดิ์คือตั้งมา
ตั้งเอง
ตั้งเองคือความชอบเองแต่แต่มันเป็นออกทางอินเตอร์เกือบทางนั้นเลยอะค่ะพี่
ตั้งเองครับแม่ ใช่ ใช่ครับแม่เขาชื่อลอนดอนครับผมตั้งให้ลอนดอนชื่อเดิมคุณอันแกเรียกว่าสีแก้ว
อ่า
พอมาที่เราเลยก็เลยตั้งชื่อว่า ลอนดอนตอนนี้ลอนดอนก็ท้องลุงเพชรอีกเหมือนเดิมครับเนี่ยแต่รออัลตราซาวด์ยืนยันอีกทีหนึ่งแต่ว่าผ่านมาสองรอบแล้ว
ชิปโป้นี่กี่เดือนแล้วคะพี่
ชิปโป้จะเข้าสามเดือนแล้วครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้เลยชิปทั้งชิปโป้ทั้งลอนดอน
อ้าวไป ครับผมไปคอกต่อไปครับ ไปที่คอกของลีชาร์ปครับ
ริชาร์ด
อันนี้อ้าวไปหาเงินครับพี่เต๋อเข้าไปแล้วครับมาจับได้ครับจับได้ไม่เป็นไรไม่ทำอะไร
นี่ พี่เต๋อชอบมากเลย พี่เต๋อชอบมากไปหาเงิน
ไปหาเงินเป็นลูกซูโม่ครับ กาแม่เขาเป็นลูกแก้วฟ้า
เสียวอ่ะ
ท้ายเทยดีหมดครับท้ายยก
อ๋อแม่แม่แม่ไปหาเงินคือเป็นลูกแก้วฟ้าแต่เขาก็เป็นหลานแก้วฟ้า
ครับผม ใช่ใช่ใช่
อืม
เขาผสมได้ลงตัวมากในความคิดของผมอ่ะ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเขาเป็นพ่อพันธุ์อย่างเงี้ยพี่แล้วเขาจะผสมกับแม่ทางนู้นน่ะที่มาทางแก้วฟ้า
ก่อนมันก็ต้องไปไขว้กับตัวอื่น
อ๋อ
เราจะต้องไปไขว้กับตัวอื่นเพราะว่า
งี้เราต้องแยกเขาไหมพี่
อ่าคือตัวผู้เราจะลักษณะที่ขังและเวลาปล่อยเราจะปล่อยไม่พร้อมกัน
อ๋อ
ถ้าเขาเริ่มเริ่มเริ่มผสมได้เราจะปล่อยคนละเวลาเพราะว่าป้องกันเพื่อไม่ให้เขาไปทับเอง
อืม อ๋อใช่ใช่เราไม่รู้ด้วยเนาะเผื่อเผื่อเผลอไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ถ้าเราจะทับตัวไหนเราก็ต้องปล่อยปล่อยให้มาเจอกันเอง
อื
ถ้าตัวไหนที่เราไม่แน่ใจเราเราก็ไม่ต้องปล่อย
ม
ฝากติดตามไปหาเงินด้วย
ได้เลย
ไปต่อไป
ไปต่อไปตามพี่ศักดิ์กันไปเลย
ไป
อ่าตอนนี้เรามาที่คอกอองตานี่มาซิเยานะครับ
โอ้โห
อันนี้เป็น แม่พันธุ์สายไหนพี่ศักดิ์ตัวนี้
ตัวนี้น้องชาย ให้มาครับ เทพเบิร์ดครับเบิร์ดชัยนาทให้มาครับ
อืม อ๋อ
เบิร์ดให้มาเลี้ยงตั้งแต่สมัยผมหัดเลี้ยงใหม่ๆเบิร์ดบอกว่าเอาเบาๆไปพี่
อืม
เบิร์ดให้มาในราคาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ เอามาหัดเลี้ยง
ตัวนี้เหรอคะ
ก็ไม่ใช่ว่าหัดเลี้ยงหรอกคือเราเอามาแบบราคาเบาๆคือ
อืม
เวลามันออกมาแล้วชาวบงชาวบ้านก็จะได้จับต้องได้ไม่ได้แพงมาก
อันนี้ลูกของเขาเหรอคะเนี่ย
ลูกของเขาครับบิ๊กเบครับ
อ๋อที่ไปก่อกวนเมื่อสักครู่
อ่าใช่ใช่ดาราหน้ากล้องครับบิ๊กเบมั่วหน้าห้านครับ
อืมเหมือนเครื่องจริงเราอ่ะ
ไอเบมันชอบหยอกครับ
อืม
ตัวนี้ขายให้น้องชายทางร้อยเอ็ดไปครับ
โอ้
น้องชายทางร้อยเอ็ดจองครับ
เท่าไหร่คะพี่ตัวนี้บิ๊กเบย์
บิ๊กเบขายให้น้องโจไปในราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ
โอ้
คือในราคาที่แบ่งปันกันไป แบ่งปันราคามิตรภาพกันไป
บิ๊กเบย์นี่ลูกอะไรกับลูกอะไรนะลูกของ
บิ๊กเบเป็นลูกของพี่ใบตองกับบิ๊กอุทัยครับ
อืม เราก็มาสถานีไหนต่อพี่
เรามาอยู่ที่ข้อของรุดฟานนิตลอยครับที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับไอ้บีน่า
ปาน
บีน่าแล้วก็ปานซับ
บิน อ๋อเป็นคู่หูดูโอกัน
บีน่าบีน่าลูกบิ๊กอุทัยครับ
และปานซับ
แล้วก็พี่ปานเป็นลูกของพี่โชคหลานของแสนอุทัย
เนี่ยแม่ปะ
อืมเขาก็เหมือนเขาเป็นพี่น้องกันนะ
ใช่เป็นเหมือนพี่น้องกันคือเขาอยู่กันเป็นคู่ที่ผมว่าเป็น buddy คือเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็น roommate กัน
อืม
มีอะไรก็อาศัยกัน ใครเจ็บใครได้ป่วยมันก็จะดูกันไงมันจะสะกิดกัน
เออเหมือนเขาแบบว่าเสียสละซึ่งกันและกันจากที่พี่เล่าฟังให้ฟังเมื่อกี้นี้คือแบบว่า
ใช่เขาจะติดกันมาก
บีน่าจะยอมเสียสละให้ปานซับบ่อยใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่แต่แต่พักหลังมากลายเป็นเป็นปานซับเสียสละแล้วแหละเพราะว่าพี่พี่เริ่มโตพี่ก็เอาแต่ใจแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม อ๋อ
เริ่มจะเป็นสาวแล้ว
แต่ตัวเขาก็ใกล้เคียงกันเลยนะพี่
ก็แต่ก่อนก็ห่างกันอยู่แต่ตอนนี้ปานซับมันไล่ขึ้นมา
อืม บีน่า
น่าจะสูงกว่าพี่แล้วมั้ง
อันนี้บีน่าปะคะเนี่ย
ครับบีน่าครับ
อ่า นี่จำปานซับได้
ใช่ตัวนั้นปานซับ
ปานซับจะ อันนี้หน้าตาเขาจะเหมือนผู้ชาย
น่าจะจะเหมือนตัวผู้หน่อยมามาที่คอกต่อไปครับ
อันนี้อันนี้หน้าตาเขาจะสวย อันนี้เหมือนมูล่าเลยอะพี่
ใช่เราจะมาที่คอกปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ
โอ้
ระดับตำนานเลยครับคนนี้ระดับตำนานครับ
ตำนานจริงๆปลดระวางไปนานแล้วด้วย
ใช่ เราจะมาเนี่ยตอนนี้พี่จำจำปีครับ จำปีลุกหน่อยลูกจำปีเปเปลุกเปเปลุกลูก
มูล่านี่เขาผสมอะไรกับอะไรถึงออกมาเป็นจำปีอะพี่
อ๋อแต่ก่อนแม่เขาน่าจะเป็นมูล่าเลือดร้อยแต่เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆตัวนี้เป็นสามรุ่นแล้ว
อ่า อ๋อก็คือ
เขาเขาเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วไงครับ
แต่ยังอัตลักษณ์คือยังไม่แสดงออกเท่าไหร่
ใช่ใช่
อื
ตัวไหนจะเปียบ
ม
นี่ไงจำปีลุกขึ้น
นี่ไง แล้วนี่ลูกของเขาจำปีจำปีกับอะไรอะคะพี่
ครับ กับไอ้ช้างครับตอนนี้พี่จำปีท้องท้องบิ๊กอุทัยบนไหนลูก
ช้าง โอ
เอานี้ช้างครับ
้
ทีแรกมันชื่อไอ้ช้างหนองเวงเพราะว่าที่นี่อยู่หนองเวง
โอ้ อ่า อืม
ตอนนี้กล้องให้ช้างลูกหน่อยลูก
โหแต่ตัวเขาใหญ่เหมือนกันนะพี่
ไอ้ช้างตอนนี้อายุหกเดือนครับ
ตัวเช้า
ขายไปอุบลแล้วครับน้องน้องชาย
โอ้โห
กำลังจะถามว่ามีคนจองยังพี่
ขอไป เรียบร้อยแล้วครับ
โอ๊ย
ขายไปให้น้องชายอยู่อุบลครับพี่น้อยครับพี่น้อยอุบล
แม่ไม่ทันสักตัว
ไม่ทันตัวต้องรอในท้องผสม
อ่าขายหมดแล้วขายหมดแล้วขายพี่ช้างแล้ว
โอ๊ยตายแล้วพี่เต๋อ
อ่ามาที่คอกต่อไปครับ
อันนี้ก็มูล่าแน่เลย
ใช่ใช่ครับมาที่คอกของคริสเตียโนโรนัลโดครับ
โหที่ได้รางวัลรองเท้าทองคำนะคะ อันนี้เขาไปอยู่ทีมสเปน
ใช่ครับ
นะอันมาดริด
ตัวนี้พี่สินทรัพย์ครับ
อื
สินทรัพย์วนหน่อยครับตอนนี้พี่สินทรัพย์ท้อง
ม
อ่าท้องเจ้าหยกขาวครับของ อ่าประธานไหมครับ
โห
ท้องได้แปดเดือนครับตอนนี้
ลุ้นลุ้นรอลุ้นเลยนะคะเนี่ย
ครับรอลุ้นครับรอลุ้นครับ
ว่าจะออกเผือกหรือว่าจะออกดำ
อ่าผมที่ผมใส่เผือกไปว่าเพราะว่าผมผมอยากมีผมอยากมีเผือกที่สูง ผมเลยลองผ่าดูแต่ไม่รู้จะออกมายังไงคือควายพันธุ์มูล่าเนี่ยผมเอามาคืออยากเอามาทดลอง
อืม อีกสองเดือนกว่าๆก็จะออกแล้วสิคะพี่โอ้ยอยากเห็นนะพี่หนูก็อยาก
ใช่ครับ ครับรอชมครับรอชม
หนูก็อยากรู้ว่าระหว่างสายเผือกกับมูล่ามันจะออกมายังไง
ใช่เพราะว่าตัวนี้มันสูงร้อยห้าสิบสี่ ทีนี้เรามาที่คอกคริสเตียโนโรนัลโดครับพระเอกของเรา
ใช่หล่อด้วย
<laughs> ระดับ
<laughs> แล้วนี่มานี่เจ้ากังหันนะเมื่อเช้าจะดื้อขี้เล่นหน่อยอ้าวตัวนี้ไปโดนอะไรมาแล้ว
ได้แผลแล้วครับวิ่งเล่นครับ
อ๋อกังกังหันนี่คือเป็นลูกของแม่อะไรอะคะพี่
ลูกแม่ยุยี่ครับนี่แม่ยุยี่ครับ
อ๋อแม่ยุยี่คือ นางแบบ
ใช่
<laughs> ยุคเก้าสิบนี่เราจะรู้กันเลยนะคะยุยี่ ดังมาก
<laughs> ชื่อจริงมีด้วยนะ
ชื่ออะไรคะ
บุญพลาครับ
บุญพลา
ครับ
โอ้ชื่อเหมือนอะไรเลยเนี่ยนักร้องปะคะเนี่ย
ใช่ครับ
อื
ดูความสูงครับพี่ก้องสูงเท่าไหร่ลูก
ม พี่
ครับพี่ก้องร้อยหกสิบเก้านะครับ
ละ
ยุยี่
ยูยี่เท่าไหร่
วัดวันนั้นร้อยห้าสิบหกครับ
โอ้
นี่ลูกแกครับเจ้ากังหันครับ
ลูกของยูยี่กับอะไร
อ่ากับพ่อทองครับ
พ่อทอง
พ่อทองแท้ครับ
อื
พ่อทองแท้ของพี่หลอยครับ
ม นี่นี่นี่ขี้เล่นมากเลยนะคะ
ตอนนี้ได้หกเดือนครับ
โห มีคนจองยังคะพี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ขายแล้วนะครับ
โอ้โห
ขายเรียบร้อยแล้วครับไม่เหลือแล้วครับ
ที่อยู่นี่ก็คือเหลือแต่แม่แม่
เหลือแต่แม่แม่แล้วครับควายเล็กไม่เหลือแล้วครับเหลือแค่ตัวเดียว
อ๋อ
เหลือแค่ตัวที่เราไม่ขายไอ้อะไรนะ ชิปโป้ครับ
ชิปโป้ชิปโป้
ชิปโป้เอาไว้ครับ <laughs> เอาไว้ทำแนว
ชิป นอกนั้นไปหมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ยโอ้ย
ไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปที่ข้อสุดท้ายกันครับ เราจะผ่านเดวิดเบคแฮมมาแล้วก็จะมาที่เมมฟิสเดปายครับ
นี่ข้อสุดท้าย อ๋อ อ๋อข้อ
เมมฟิสเดปายแล้วก็เดวิดเบคแฮมครับเนี่ย
โอ้โหยุคเก้าศูนย์มากเลยอะ
เป็นสายปานสุรินครับตัวนี้ท้องกับ รออันเดอร์ซาวครับผ่านรอบมาสองรอบแล้ว
อ่ะพี่พี่ใส่อะไรไปอะคะพี่
ตัวนี้ทับ กล้องกล้องฟ้าครับ
กล้องฟ้า
กล้องฟ้าครับของบิ๊กไอครับตัวนี้นานแล้วครับกล้องฟ้ามันนานแล้วมันก็มันมันเจ็บขาไปพักหนึ่งแล้วก็ตอนนี้หายแล้วครับกล้องฟ้า เริ่มมาเดินได้แล้วครับ
อืมเราไปผสมจริงหรือว่าน้ำเชื้อคะพี่อ๋อ
น้ำเชื้อครับน้ำเชื้อครับตัวนี้
ติดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
รออัลตราซาวด์อีกทีแต่ว่าเขาผ่านมาสองสามรอบแล้ว
โอ้แต่ตัวเขากลมมากเลยนะเนี่ยลูกลูกสาวของปานสุรินทร์
คือเขาเขาเป็นสาย ใช่ลูกสาวปานสุรินทร์ครับ
อืม
น้องเจแปนครับ
เจแปน
ครับ
อินเตอร์มากเลยอ่ะ น้องเจแปน พ่อลูกสาวของปานสุรินทร์ชื่อน้องเจแปนอืม
ครับฝากติดตามด้วยครับมีโอกาสก็มาเที่ยวครับที่สถานีควายมหาชนคนโคราชครับ
ใช่ พี่ศักดิ์จะให้คำแนะนำแต่ละตัวที่ดีมากเลยนะคะคือแบบว่าใครข้องใจตัวไหนสามารถสอบถามรายละเอียดจากพี่ศักดิ์ได้เลย
ได้ครับ
พี่พี่ศักดิ์มีคำตอบให้ทุกตัวทุกข้อทุกสไตล์ทั้งเดวิดเบคแฮมทั้งคริสเตียโน่คือสนใจคอกไหนมาแบบว่าอัตลักษณ์ของควายยังไงอะไรยังไงพี่ศักดิ์พร้อมให้คำอธิบายกับน้องๆหรือว่าผู้รู้ทุกท่านเลยนะคะ
ครับมีโอกาสมาครับมาครับมาเที่ยวมามาให้ถึงกันเราจะได้รู้ว่าเราเป็นยังไง
โอ้แต่น้องเจแปนสวยว่ะพี่ศักดิ์
สวยไหมครับ
สวยสวยสวย
เขาจำ
กี่เดือนแล้วคะพี่
จำมั่มครับ
อืม
ท้องแรกครับท้องสาว
น้องสาว
ครับ
สามปีเหรอครับ
สามปีครับเจแปนได้สามปีครับ
อ่ะเปล่าน้องโฟกัสน้องโฟกัสเคยเล่นกับน้องเจแปนเปล่า
โอ้โห
อ่าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยลูกเออ
ไม่ว่าอันนี้คือน้อง น้องโฟกัสโฟกัสหรือโบกัสนะคะพี่
โฟครับ
น้องโฟกัสนะคะคือเป็นลูกสาวของพี่ศักดิ์อีกหนึ่งคนนะคะ
คนเล็ก
คนเล็กซึ่งแบบว่าให้คำแนะนำควายได้ด้วยใช่ไหมลูก
<laughs>
<laughs> นี่นะคะคือเป็นผู้ช่วยของคุณพ่ออีกหนึ่งท่านเลยนะคะที่สามารถพอแบบว่าแนะนำควายแต่ละตัวแต่ละ ชื่อได้ใช่ไหม
พอได้ค่ะ
เออพอได้เก่งมากเลยนะคะแบบว่ารุ่นเดียวกับพี่เต๋อเลย
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ
มีโอกาสมาเที่ยวครับผม
มาเที่ยวกันได้นะคะอยู่ไม่ไกลใช่ไหมพี่ศักดิ์อยู่ที่
ใช่อยู่ที่โคราชครับ
โคราชไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่
ใช่ครับ
ขับรถมาประมาณสามชั่วโมง
ครับถือว่ามาพักผ่อนมากินข้าวด้วยกัน
อืมหรือว่าอยากจะมาขอความรู้เพิ่มเติมกับพี่ศักดิ์ก็ได้นะคะพี่ศักดิ์ยินดีเสมอค่ะ
ได้ ยินดีครับ
นี่นะคะใจดีด้วย
เนาะ ครับผม
พี่ศักดิ์ใจดีมากเลยนะคะ confirm ใช่ไหมพี่เต๋อ
Confirm.
<laughs> อ้าววันนี้เราจากลากัน
<laughs> โอเค จ้าขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวครับผมครับ